หละไอ้มันฝรั่งของเขาใช้มันฝรั่งบดมาคลุกผสมผักผสมไอ้นู่นไอ้นี่ใช่ไหมแต่ของสาวดอยจะมาใช้ฟักทองแทนมันฝรั่ง แล้วก็มาปรุงแล้วทีนี้เขาจะทำเป็นแผ่นๆไง ของเขาน่ะเขาทอดแต่ของเราเราจะลองเอามาก็คล้ายๆทอดนั่นแหละ แต่มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเอาไว้สาวดอยทำก็คงจะลงคลิปนั่นแหละว่ามันหน้าตามันจะเป็นยังไงสาวดอยชอบทดลองอะนะชอบประยุกต์ชอบทดลอง เหมือนกับว่าเอาของเขาเอาเมนูของเขามาดัดแปลงเพราะว่าของเขาของเรามันไม่มีเหมือนของเขาไงเราก็เลยต้องมาดัดแปลงแต่การทำอาหารสำหรับสาวดอยนะมันไม่มีสูตรอะไรตายตัวทั้งนั้นแต่ละคนทุกคน สูตรของทุกคนที่เราเห็นใน YouTube ในอะไรเขาคิดขึ้นมาทั้งนั้นแล้วเราก็มีสมองทำไมเราจะคิดบ้างไม่ได้เนาะแล้วทีนี้เราทำแล้วเราไม่ได้ไปบังคับให้ใครกิน <laughs> เราทำเรากินของเราเอง <laughs> เราเป็นหนูทดลองด้วยตัวของเราเอง แต่การลงในคลิปก็คือเหมือนนำเสนอไอเดียเนี่ยฉันลองทำแบบนี้แล้วนะฉันอร่อยอะฉันก็อยากให้เธอได้เห็นมั่งและเผื่อเธอนึกอยากมาเห็นตรงนี้แล้วเธออยากจะไปทำกินอย่างอื่นตามแบบของเธอมั่งอะไรแบบนี้เนาะ โอเค ก็สำหรับ ไลฟ์นี้นะคะก็แค่นี้ก่อนเนาะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก Subscribe ทุกกำลังใจที่มา เป็นกำลังใจให้กับสาวดอยในทุกๆด้านทุกๆทางกราบขอบคุณป๋าจอร์ดนะคะ สำหรับสปอนเซอร์ผู้ support ช่องสาวดอยรายใหญ่เกี่ยวกับสติกเกอร์นะที่สาวดอยได้ตังค์หลักๆนี่ก็มาจากสติกเกอร์สาวดอยยอมรับนะเพราะว่าเหรียญของสาวดอยที่มาจากการดูยอดไลค์ยอดคลิปยอดวิวของสาวดอยทุกคนก็เห็นว่ามันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นจะให้มันเป็นเหรียญ ขึ้นเหมือนคนอื่นเขาเป็นไปไม่ได้ยอดดูยอดวิวของเราก็ไม่เยอะ แล้วการดูคลิปนะคะสาวดอยเข้าไปดูในช่องวิเคราะห์ในการวิเคราะห์ช่องอันที่จริงแล้วพี่ยูเขาดูจากการคำนวณนะเขาบอกว่าอย่างน้อย ดูคลิปไม่ว่าคลิปจะยาวหรือจะสั้นอย่างน้อยก็สัก5นาทีขึ้นไปจะโอเคมากเพราะว่าเขาจะอันนี้เขาบอกว่าบางคลิปเขาจะบอกว่าการดูปกติที่เขากำหนดไว้คลิปเนี้ยมันอย่างน้อยมันต้อง4นาทีขึ้นคลิปนี้อย่างน้อย3นาทีขึ้นคลิปนี้5นาทีขึ้นอะไรแบบเนี้ย ก็เลยเพิ่งจะมาเข้าใจแล้วทีนี้ว่าอ๋อทำไมเขาถึงบอกว่าเวลาทำคลิปทำไมเราควรจะทำอย่างน้อยสัก8นาทีหรือ10นาทีขึ้นอย่างเงี้ยอย่างต่ำให้8นาทีหรือ10นาทีขึ้นมันจะโอเคเพราะว่าอย่างน้อยให้ถ้าเพื่อนมาดูคลิป สัก5นาที4นาทีขึ้นหรือ5นาทีขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็เหมือนเขาจะคำนวณเวลาให้เรายอดให้เราแบบเต็มแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้สาวเราเข้าไปดูในการวิเคราะห์ช่องซึ่งมันก็เป็นการเข้าไป เข้าไปดูเขาวิเคราะห์แล้วก็มาคิดเอาเองว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นไหมเนี่ยก็กราบขอบคุณทุกๆท่านนะคะทีนี้ก็ไม่สำหรับไม่ได้อันนี้ของสาวดอยนะแต่หมายถึงว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนจะไปช่วยดูคลิปในการกรณีช่วยเนาะก็อย่างน้อยก็ดูให้เขาถ้าคลิปมันยาวเกิน5นาทีก็ช่วยดูให้เขาอย่าง5นาทีขึ้น ก็จะโอเคมาก ยิ่งถ้าไม่ข้ามโคก็ จะยิ่งดีสำหรับ เพื่อนช่วยเพื่อนให้เพื่อให้นะ การให้มีแต่ได้กับได้เราไม่ได้ทำช่องแต่เป็นสายแว้นสายดันได้อะไรได้บุญได้กุศลได้ความสุขสบายใจเขาได้มีอยู่มีกินอันนี้ส่งผลบุญที่ช่วยให้เขามีชีวิตรอดจากการช่วยเหลือของเราเนี่ยมันก็หนุนกลับมาให้กับธุรกิจการงานแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของเราไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนั่นแหละไม่ต้องไปคิดมันจะได้อัตโนมัติของมันเองฝันดีนะครับทุกๆท่านครับค่ะเช่นกันค่ะป้าฝันดีค่ะประเทศไทยเขาตื่นค่ะก็ไม่ฝัน <laughs> ประเทศไทยตื่นมาอยู่กับความเป็นจริงของป้าป๋านั่นแหละป้าป๋า sleeping แล้วโอเคขอให้หลับฝันดีนะคะ โอเคสำหรับไลฟ์นี้ก็หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สาวดอยได้พูดผิดพลาดพลั้งไปก้าวล่วงก้าวไกลหมู่หนึ่งเหล่าใดก็กราบขอขมากรรมกันและกันทุกกรณียกรรมทั้งมโนกรรมวจีกรรมและกายกรรมนะคะอโหสิอโหสิอโหสิค่ะ แล้วขอน้อมนำองคุณบารมีเป็นประธานในการน้อมนำเอาอภิวาสนาบารมีและบุญกุศลที่เราเคยร่วมสร้างกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ให้ ทุกสรรพสิ่งได้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญกับพวกเราโดยทั่วกัน ไปจนตลอดกาลนานเทอญสาธุโส โสโสบายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปแล้วก็ในไลฟ์ต่อๆไปนะคะ บาย